แล้วนะครับ จะได้สื่อสารนะครับออมสิน ไม่ใช่เอาธกส.ก่อนนะครับธกส.ธกส.นะ ของวันที่16นะครับวิ่งรูด4เน้นที่42 43นะครับ542และ543นะครับอาจารย์ให้4หางนะครับบนล่างประมาณนี้ นะครับเน้นก็คือตัวเลขท้ายเลข3ตัว42และ43นะครับตัวเน้นธกส.ได้พี่น้องธกส.นะ โอเคนะครับ เพราะอาจารย์จะลงในวันหวยออกในเพจแต่ว่าใครอยู่ในเฟซส่วนตัวของอาจารย์น่าจะเห็นเพราะอาจารย์ลงให้ไป แล้วล่ะนะครับ ในเฟซส่วนตัวลงให้ไปแล้วนะครับ น่าจะเห็นกันอยู่ เห็นก่อนเพื่อน นะครับลงไปเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนเช้าก่อนหวยออก3วัน ในเพจก็ประมาณก่อนหวยออก1วัน นะครับ ออมสินนะครับ มัน ตามนี้นะครับวิ่งรูด0นะครับเน้นที่07 08นะครับ907และ608 06 07 08 09นะครับตัวเจาะเน้นที่07และ08โอเคต่อไปรัฐบาลนะครับ รัฐบาลนะครับ เดี๋ยวทบทวนเลขวิ่งเงินล้านเนาะทุกคนก็จะถามเอาจากเอาไปวิ่งนะครับ นะจะไลฟ์ให้ตั้งแต่แรกๆนะจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วเนาะใครจำได้ FC ขอตัวเด่นพิมพ์ตัวเด่นให้อาจารย์รู้เนาะชื่นใจหน่อย จะได้รู้เนาะเดี๋ยวจะ อธิบาย พอตัวเด่นเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะให้เลขธูปตามไปขยายด้วยชุดเต็ม ว่าอาจารย์จัดตัวไหนมากที่สุด นะครับตัวเต็ม อย่าง เข้ายังไงคือยังไงคุณพินอรพินแปลว่าอะไร ว่าเข้าใจเจ้าอีหยัง อาจารย์ให้แนวทางโอเค คุณยิ่งรัก คุณจูน แม่น้องมีนา อาจารย์ให้ตัวเด่น นะครับมันแม่นบ่ล่ะ บางคนทั้ง8ทั้ง9บางคนทั้ง9ทั้ง8นะอาจารย์ให้9ขึ้นก่อนไม่ใช่ ถ้า9นี่หมายความว่าตัวขึ้นก่อนก็คือเป็นบนเนอะ <laughs> อ่ะ อาจจะจำผิดไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะเลขเด่นที่อาจารย์ให้ หรือว่าหลงลบออกแล้วเนาะนี่เดี๋ยวขอดูก่อน อาจจะหลงลบออกแล้วเนี่ยทุกคน เดี๋ยวขอดูในเครื่องก่อนนะครับเลขเด่น ของวันที่16นะครับก็คือตัว8และ9นะ ถ้าอาจารย์ขึ้นก่อนนะเดี๋ยวบางคนอาจไม่รู้หรอกนะต้องฟังจากปากนะครับตัวขึ้นก่อนคือเป็นบนนะพี่น้องนะเป็นบน นะเด่น8และ9นะครับ ซึ่งมันชน กับเลขธูปเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะดูเลขธูปต่อนะครับเลขธูป นะครับอาจารย์ไปแก้บนคราวที่แล้วนอนเลขธูปอาจารย์ก็ส่งทั้งห้องไลน์แล้วก็ ลงให้มันเป็นตัวนี้นะครับผลที่ออกก็61เต็มๆนะครับนะก็ไปการแก้บนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ได้ขอต่อจากหลวงปู่สวงที่วัดไผ่พัฒนาคือตัวนี้นะครับทุกคน มันมีใน ชุด เลขวิ่ง นะครับคือตัวนี้นะจะไม่บอกเอาเด้อเบิ่งเอาพี่น้องแล้วแต่สายตาแล้วแต่โชคของแต่ละบุคคลจะมองเห็นเป็นเลขอะไร นะครับ นะเดี๋ยวจะเทียบให้เข้าใจทีละ step ระหว่างเลขวิ่งที่ให้ไปก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้ มันมาทีหลังมันมาชนไหมพี่น้อง และยังไม่พอมันมาชนกับชุดเต็มใบฟ้านะจะได้หูเพราะว่าอาจารย์ให้ไปก่อนเฮาสิไม่แก้ให้เป็น3ตัวคือเพิ่นกับบ่ได้ นะเพราะว่า เราให้ไปก่อนเนาะให้เลขไปก่อนแล้วเพิ่งไปแก้บนและถ้ามันชนถึงจะจัด ในการ ไปแก้บนมันชนกับเลขชุด3ตัวนะครับตัวเน้นของอาจารย์เบิ้งเอาพี่น้อง นะในหลัก9นะครับ อันนี้คือชุดเต็ม นะครับชุดเต็มอาจารย์ก็จัดในแถวบนของที่มี9ไปทุกตัว และในเลขธูปนั่นแหละพี่น้องคือมักเลขธูป นะเดิมทีตอนยังไม่ไปแก้บนอาจารย์เล่น lottery อยู่4ตัวฟังเด้อพี่น้อง แต่ยังไม่ไปแก้บนนะเขามาขาย lottery ตั้งแต่วันที่5เนาะ นะครับเป็นวันที่5วันอาจารย์ไปแก้บนมันวันที่อะไรมันเพราะว่าเป็นวันเสาร์ไหม วันที่5เดี๋ยวใคร วันเสาร์ มันวันที่เท่าไหร่ทุกคน วันเสาร์ที่แล้วไหม มันรีบมาชนเดี๋ยวขอดูปฏิทินก่อน วันเสาร์วันที่7เนาะ วันเสาร์เนี่ยที่วันที่7เพราะวันที่5เขามาขาย lottery อาจารย์จัดไปอยู่ หลัก8มี84 85หลัก9 94 95อาจารย์จัด4หางทีนี้พอไปแก้บนปั๊บนะครับมันมาชนในตัวนี้อาจารย์ก็เอาอันนี้งวดที่แล้วเนาะ อาจารย์ก็เลยมาเน้นตัวนี้นะครับตัว94นี่แหละ <laughs> นะครับ94เก็บมาจากศรีสะเกษถ้าได้ตัวนี้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่า50ใบ 50-60 ใบแล้วก็74 79เพิ่มขึ้นมาอีก ประมาณนี้นะ lottery นะพี่น้อง แต่ยังไม่ได้ให้ดูหรอกเพราะมันเยอะ ยังเอาตะพึดตะพืออยู่ <laughs> ยังเอาตะพึดตะพืออยู่เนี่ย แม่นมัดเนี่ย ลงท้ายด้วยตัวนี้เอามัดนะครับแผงไหนเอาเกลี้ยง นะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันก่อนเดี๋ยวก็จะมา ถ่ายให้ดูมันถ่ายบ่ได้มันหลายโหดเดี๋ยวสิมาไล่ ตอนหวยออกให้เบิ่ง นะถ่ายก็บ่ ตกเฟรมอ่ะเพราะมันเยอะเกินนะครับนะเพราะนั้นนี่คือตัวที่ชอบ ที่มันชนกับ อีกอย่างมันตรงกับทะเบียนรถของอาจารย์อีกเดียวต้น79เนาะเลขทะเบียนรถ879นะครับ87997ลาวสตาร์ ตัวตรงเลยค่ะคือลาวสตาร์มันเอียงละ ประมาณนี้นะครับทุกคนสัญญาณรู้สึกว่ามันจะไม่ เสถียรนะเพราะไลฟ์มาจะเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ เป็นเวลา52นาทีแล้วนะครับ นะ วันจันทร์น่าจะเป็นวันหวยออกแล้วทีเนี้ยนะเดี๋ยวรอดูหน้าเพจนะครับก็จะไม่ได้อธิบายความเดี๋ยวจะเป็นลงดูให้ อย่าไปรอนะครับสำหรับหวยลาวนะมีอันแน่นอนเด้อพี่น้องนะเป็นงวดที่4ติดนะครับงวดที่4ติด นะว่าจะมาไหมงวดที่4นี่ <laughs> นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับก็มีเข้ามีหลุด เป็นของธรรมดานะครับโปรดใช้วิจารณญาณเนาะนะก็ ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ร่วมทำบุญด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ KSS พัดนะครับนี่ ตัวนี้นะมาแรงคือชุดแก้ฝ้าหน้าใสนี่แหละเป็นเซรั่มแก้ฝ้าและก็ครีมแก้ฝ้า นะตามที่อาจารย์บอกเนาะได้ทำบุญกับอาจารย์นะครับเพราะนั้นก็ฝากเด้อพี่น้อง นะ ร่วมหยอดกระปุกบุญสร้าง ศาลาการเปรียญด้วยกันนะครับนะ มีโชคมีลาภมันก็บ่เป็นเงินของเฮาดอกพี่น้องนะ ชีวิตก็เหมือนกันนะเรารู้แต่วันเกิดวันไปก็ไม่มีเพราะฉะนั้นมีแต่ความดีเท่านั้นนะมีแต่ผลบุญเท่านั้นที่จะส่งจะเสริมให้เรา นะครับให้อยู่ดีกินดีในภพนี้และก็ภพหน้านะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับขอทุกคนโชคดี นะครับก็ร่ำร่ำ รวยๆนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ